เมื่อมีบ้านเพื่อคนไทย คนไทยที่เป็น first jobber เนี่ยสามารถมีบ้านในราคาที่เอื้อมถึงก็คือผ่อนเดือนละ 4,000 บาท ผ่อนไป 30 ปี ครอบครองได้ 90 ปี ก็จะเกิดการพัฒนาที่ดิน อย่างพี่แขกอะคุยกับนักธุรกิจที่ทำธุรกิจห้างสรรพสินค้า เขาก็บอกว่าสถานีกลางบางซื่อห้างไหนไปเปิดก็เจ๊ง เพราะว่าจำนวนประชากรหนาแน่นไม่พอ เนี่ยเม็ดเงินมันไม่เกิดขึ้นเพราะอะไร อ๋อจำนวนประชากรหนาแน่นไม่พอ ตรงบางซื่อมีที่ดินเยอะแยะเลย ถ้ามีที่ดินเยอะแยะ มีการสร้าง Public Housing ไป 3-4 หมื่นยูนิต มีคนไปอยู่อาศัยตรงนั้นมากขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือจะมีห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล community mall ร้านอาหาร โรงเรียน มีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นตรงนั้น และพอมีบ้านคนอยู่ใกล้เส้นทางรถไฟ BTS MRT ผู้ประกอบกิจการการเดินรถก็จะมีผู้โดยสารมากขึ้น เมื่อมีผู้โดยสารมากขึ้น ค่าเฉลี่ยค่าโดยสารต่อหัวก็จะถูกลง เมื่อค่าเฉลี่ยโดยสารต่อหัวถูกลงที่รัฐกำหนดไว้ว่ารถไฟ 20 บาท ทุกสายรัฐบาลก็ซับซิไดซ์น้อยลง ผู้ประกอบกิจการเดินรถก็ขาดทุนน้อยลง คุณผู้ชมเก็ตว่าเวลาคิดในนโยบายแบบคนแก่ๆเก่าๆแบบที่คุณตราหน้าว่าคนเดิมๆทำแบบเดิมๆนโยบายเดิมๆอ่ะแต่วิธีคิดน่ะเขาคิดเป็นภาพที่มันคอนเน็กกันได้หมดเลย บ้านเพื่อคนไทย ซึ่งโดยไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินหรืองบประมาณอะไรของรัฐ ก็อย่างที่บอกว่าจะไปใช้ที่ดินรกร้างว่างเปล่าของการรถไฟ มาเจอกันนะคะ กับการยกระดับคุณภาพชีวิต